แม่ถึงบอกว่าเขาเรียกว่า เมื่อมีชีวิตอยู่เนี่ยโรคาพยาภัยอย่าให้มาเบียดเบียน คนเราเกิดมามากที่สุดสูงที่สุดก็คือตาย ไม่มีใครหนีความตายพ้นดังนั้นทรัพย์สมบัติที่มีเนี่ยนะ อย่าไปหวงซะมากเลยลูกหวงสุดท้ายเนี่ยก็เอาตายก็เอาไปก็ไม่ได้สักคนนึง โอ้บางคนนี่โหยหาทั้งชีวิตโหยหาเพื่อให้มีให้มากให้มากให้มากและทุกข์ เกิดมาหนึ่งชีวิตนะใช่ไหมเล่า คนเราอยู่มาเนี่ยโอ้ย ใช่ไหมเล่า มากเกินเจ็ดสิบสี่ก็ถือว่าดีแล้ว ใช่ไหมเล่า
ครับ
มากเกินเจ็ดสิบสี่ไปก็ถือว่าดีแล้วใช่ไหมเล่า
ครับ
บางคนเนี่ยโอ้อายุไม่เท่าไรก็ไปซะแล้ว บางคนก็อยู่นานก็นานตะเกินอีกนะ นะลูกนะ ดังนั้นเมื่อมีชีวิตมีลมหายใจนะลูกเอาความสุขใส่ตน นะลูกนะอย่าไปสนใจแสวงหาไอ้ที่มันเขาเรียกอะไรนะลูก สิ่งที่มันปรนเปรอไปภายนอกตายก็เอาไปไม่ได้หรอกลูก ตายก็ขนไปไม่ได้หรอกไอ้ลูกเอ้ยฟังแม่ไว้เถอะ วันหนึ่งแล้วลูกจะรู้ว่าคำพูดของแม่จริงหรือไม่จริง ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับอะไรลูกความสุข ความสุขในที่นี้คือเราจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อยู่ดีกินดีมีความสุขอยู่กับคนที่รักอยู่กับครอบครัวอยู่กับบ้านเกิด บ้านเกิดเราเป็นเรื่องสำคัญนะสำนึกคุณสำนึกคุณไว้นะลูกนะเขาเรียกว่าคนเราไม่ลืมแผ่นดินถิ่นเกิดเนี่ยนะอย่างที่แม่พูดนะลูกนะ เขาเรียกว่าเกิดที่ไหน ถ้าเกิดเป็นไปได้นะลูกนะก็กลับไปตายที่นั่น ได้เขาเรียกว่าได้ก้มกราบเกิด และได้กราบก้ม ในวันตายนะลูกนะ